สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 พี่หนุ่มขึ้น status ไปว่า ใครจะเดินทางไปบ่อนระยอง เพื่อนๆสมควรจะต้องติด แมสนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ของพี่หนุ่มมีนะแบบพ่นๆนะพ่นจึ๊บจึ๊บนี่พ่นๆเลย ติดไปด้วยนะครับ เพื่อมาตรการนี่ใครไปไม่ถูก พี่หนุ่มก็แนะนำ Google Map นะ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะกดให้ดู Google Map เราก็เข้าไปที่ Google Map นะครับ กดค้นหาบ่อนระยอง พิมพ์ค้นหานะครับคำว่าบ่อน ระยอง มันก็ขึ้นมาตามนี้นะ เราก็ไปเลยครับ บ่อนระยอง ปั๊บ มันจะขึ้นว่า โกดังไม่ใช่บ่อน แต่ถามว่าเรายังจะอยากจะดูเส้นทางไปได้ไหม กดเริ่มครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลข 3049
พี่หนุ่มต้องใช้เวลาเดินทางไปบ่อนระยอง 3 ชั่วโมง 22 นาที ทั้งหมดมีระยะทาง 234 กิโลเมตร บ่อนระยอง <laughs> แต่เขาบอกว่าถ้าพี่หนุ่มไปถึงบ่อนอาจจะปิดไปแล้วนะครับ ก็ถ้างั้นก็ไม่ต้องไป ใครไปไม่ถูกก็กด Google Map เอาละกันนะ บ่อนระยองใช้เวลาเดินทาง 234 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 3 ชั่วโมง 22 นาที แต่พี่หนุ่มคงไม่ไปอ่ะ กดออกแล้วละกัน <coughs> ทำไมถึงมาตั้ง status เล่นๆว่าอย่างนี้ คืออย่างนี้ครับ คือท่านผู้กำกับ ท่านผู้การจังหวัดระยองนะครับ ท่านก็บอกมาแล้วว่าระยองไม่มีบ่อน ท่านบอกมาแล้วว่าระยองไม่มีบ่อนนะครับแต่เท่าที่เราเห็นจากภาพข่าว จากอะไรก็แล้วแต่ที่ สื่อออนไลน์เอาออกมาพูดคุยเอาออกมาแฉเป็นข่าวนะครับเราก็อ่านข่าวนะเสพข่าวจากหลายๆที่แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์พิจารณากันดูว่าไอ้สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่านผู้การจังหวัดระยองพูดเนี่ย มันเป็นไปจริงตามนั้นหรือเปล่า ผู้การท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่าระยองมันมีบ่อนอยู่ เพราะว่าลูกน้องท่านอาจจะไม่ได้บอกท่าน และนี้ถ้าลูกน้องท่านไม่ได้บอกท่าน ลูกน้องท่านก็อาจจะเก็บค่าส่วยบ่อนไว้เอง อมไว้เอง ท่านผู้การอย่ายอมนะครับ ลูกน้องท่านเก็บส่วยบ่อนเองอมไว้เองโดยที่ไม่แบ่งสรรปันส่วนเนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันจะต้องแบ่งสรรปันส่วนกันให้ถูกต้องตามระดับขั้นไป ชั้นยศมากก็ได้มากชั้นยศน้อยก็ได้น้อย แล้วท่านผู้การจะบอกว่ามันไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ ท่านผู้การโดนลูกน้องท่านหลอก ถูกไหมฮะเป็นพี่หนุ่มเป็นผู้การเนี่ยพี่หนุ่มจะต้องเอ้ย สรุปว่ามันมีนี่ว่า เก็บส่วยได้หรือเปล่าเขาจ่ายไหมจ่ายเท่าไหร่ นะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ต้องรู้นะในพื้นที่ของท่านมีอะไรบ้างก็ต้องเรียกลูกน้องท่านมาถามว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรที่กูไม่รู้วะ มันมีรายได้มาจากตรงไหนบ้างวะ อะไรที่มันถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ก็ต้องไม่มี นะครับ สุดท้ายแล้ว บ่อนมันคืออะไรโกดังเหรอ โกดังบ้านใครว่าแม่งติดแอร์ โกดังบ้านใครว่าแม่งติดวอลเปเปอร์ เวลาขนของเข้าเข้าออกวอลเปเปอร์แม่งไม่ฉีกขาดเสียหายหมดหรอวะ โกดังแม่งอย่างหรู ใครๆเขาก็รู้ว่ามันคืออะไร เชื่อใครดีระหว่างผู้ที่ติดเชื้อให้ข้อมูลกับผู้กำกับระยอง ต้องเชื่อทั้งสองฝ่ายครับผู้การเขาผู้กำกับกับผู้การเขาบอกมันไม่มีก็คือไม่มี เราจะเชื่อใครล่ะครับ เชื่อคนคนเดียว กับเชื่อทั้งองค์กรเนี่ยองค์กรผู้การผู้กำกับท่านออกมาพูดแล้วว่ามันไม่มีนะครับ ก็ไปสำรวจแล้วมันไม่ใช่บ่อน มันคือโกดัง โกดังแล้วมันมีของไหม ทำไมโกดังมันไม่มีของเหี้ยอะไรเลยสักอย่างเดียว หรือเกิดจากพิษโควิดมันเลยไม่มีของอยู่ในโกดัง ก็ศรีถนนชัยกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเชื่อใครดี นะครับ เราจะเชื่อใครดี เพราะฉะนั้น พี่หนุ่มขอสาปแช่งแล้วกันนะเอาเป็นว่า ถ้ามันมี นะแล้วมันมีข้าราชการไม่ว่าจะหน่วยไหนนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจฝ่ายปกครอง ท้องที่ ถ้าคุณรู้ว่ามันมีบ่อนแล้วคุณหารายได้เสริมจากการเก็บส่วย นะ ขอให้ครอบครัวคุณแม่งชิบหาย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงขอให้คุณเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่ามันจะเกิดจากส่วนไหน รายได้ที่คุณได้รับ ถ้ามันมาอย่างถูกต้องก็ขอให้คุณเจริญฮวบๆถ้ามันมาอย่างผิดกฎหมายก็ขอให้ครอบครัวชิบหายวายป่วง เพราะเงินเดือนที่คุณได้รับมันมาจากภาษีของประชาชนทั้งประเทศรวมกัน ส่งขึ้นไปที่เบื้องบนเบื้องบนก็ส่งออกมาเป็นเงินเดือนพวกคุณ เวลาคุณได้รับเงินเดือนคุณสมควรจะต้องสำนึกสักนิดนึง ว่าเงินที่ได้รับมันมาจากภาษีประชาชน พวกคุณจะต้องทำงานรับใช้ประชาชนเป็นหูเป็นตา ดูแลทุกสุขของประชาชน ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ความชิบหายวายป่วงที่มันเกิดขึ้นกับประเทศสองรอบเนี่ยเนื่องจากโควิดเนี่ยลองคิดดูดีๆว่ามันเกิดมาจากอะไร การปล่อยปละละเลยละหลวม ในสายงานอาชีพของข้าราชการทุกๆหน่วยหรือเปล่า มันถึงทำให้ประเทศแม่งต้อง ย่ำแย่ คนที่ย่ำแย่ที่สุดก็คือประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเราท่านๆนี่แหละครับที่ทำมาหากินเอกชนทำมาหากินอย่างสุจริต เสียภาษีส่งเข้ารัฐรัฐเอาเงินมาจ่ายเงินเดือนพวกข้าราชการทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศ20 กว่าล้านคน โดยที่ท่านไม่ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนอะไรสิ้นเดือนก็มีเงินเดือนเข้าทำงานตามคำบัญชาของเจ้านายอย่างเดียว แต่เอกชนอย่างพวกผมเราเราท่านๆที่ต้องเสียภาษีไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม เวลาประเทศมันย่ำแย่เราเนี่ยครับคือผู้รับกรรม ทำมาหากินไม่คล่อง งานไม่มีให้ทำ รัฐบาลจะมาช่วยเหลือจุนเจือทุกอย่างไหม ค่ารถค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าวัตถุดิบ ค่ารักษาพยาบาล รัฐมาช่วยทุกอย่างไหม แต่ข้าราชการรัฐช่วยทุกอย่างแม้กระทั่งคุณเกษียณอายุไปแล้วก็ยังต้องดูแลช่วยเหลือคุณอีกต่อไปจนคุณวายชน เพราะฉะนั้น ผม ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ขอเรียกร้องให้ข้าราชการทำงานอย่างตรงไปตรงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามสาขาอาชีพที่คุณได้รับ อย่าปล่อยปละละเลย ไม่ใช่ว่ามีเหตุการณ์อะไรทิ้งก็ออกมาเฮทำกันทิ้งมีเหตุการณ์อะไรทิ้งก็ออกมาเฮทำอะไรกันทิ้ง อย่านิ่งเฉยอย่าดูดาย อย่าโกหกตอแหล เห็นประชาชนเป็นผู้ที่มีความสำคัญด้วย ยศและตำแหน่งของคุณมีเอาไว้ใช้ในองค์กรของคุณเท่านั้น สายงานบังคับบัญชาเป็นทอดๆไป แต่อย่าเอาตำแหน่งแห่งหนยศถาบรรดาศักดิ์มากดขี่ข่มเหงประชาชนมันใช้ไม่ได้ ยศของคุณ ตำแหน่งของคุณมีเอาไว้ควบคุมในองค์กรของคุณเท่านั้น มิใช่เอามากดขี่ข่มเหงประชาชน ประชาชนเขาไม่ได้โง่แล้ว และขอฝากไปทางริ้วล้อข้าราชการทั้งหลายนะครับ คุณอย่าเลียเจ้านายคุณนัก เพราะเวลามันมีปัญหาไม่มีใครช่วยคุณ เพราะเวลามันมีปัญหาไม่มีใครช่วยคุณหรอกครับ คุณต้องช่วยตัวเองทั้งนั้น เวลาอยู่หน้าบัลลังก์อ่ะคุณจะยืนอย่างเดียวดาย ไม่มีใคร มาช่วยเหลือจุนเจือคุณ เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจคำว่าประชาชนด้วย เกิดปัญหามาทิ้งชิบหายไปป่วงทิ้งประชาชนคือผู้รับเคราะห์ รัฐบาลจะเอาเงินจากไหนมาช่วยเหลือประชาชนได้ตลอดรอดฟัง ทุกวันนี้ ค่ารถก็ตามเก็บแล้วค่าบ้านก็ตามเก็บแล้ว คุณเป็นหนี้อะไรเขาไม่ปลดปล่อยให้คุณหรอกนะครับคุณยังต้องชำระหนี้อยู่ เราลองคิดทบทวนกันดีๆนะครับว่าเหตุการณ์โควิดที่มันผ่านมาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรความบกพร่องของประชาชนหรือความบกพร่องของหน่วยงานราชการ ฝากไว้ให้คิด บ่อนระยองมันคือโกดัง ไม่ใช่บ่อน ผู้การเขาบอกมาเชื่อด้วยโอเคครับสวัสดีครับ